หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยวันนี้จะพามาดูหุ้นปั้นพอร์ตในเดือนกรกฎาคม 2564 ครับ ตามคำแนะนำของ FC ท่านหนึ่งนะครับที่บอกว่าให้ทำหุ้นปั้นพอร์ตให้หน่อย ครับตัวที่1ครับ ชีวา ราคา1บาท4สตางค์ ฐานบนของเขาคือตรงนี้2บาท32สตางค์ฐานล่างตรงนี้นะครับ25สตางค์ ไปดูผลประกอบการของเขา Settrade นะ เครดิต Settrade นะครับ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของชีวา ไม่มันช้าๆ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของชีวา เป็นบริษัทนะครับ 67.64% ที่เหลือก็จะเป็นบุคคล ไปดูงบการเงิน งบการเงินของชีวา ไตรมาสที่164นะ 6,648.93 ล้านมีหนี้สิน 4,757 ล้าน มีเงินในการบริหารอยู่ 2,000 ล้านนะครับ สิทธิประโยชน์ ปันผล วันที่ 30 เมษายน ปันผลที่ 0.209 ครับ รายละเอียดอื่นๆ <coughs> ไปหาดูเองนะครับ กลับไปดู แนวรับแนวต้าน <coughs> ของเขานิดนึงขออภัยนะครับ104 104 อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือมาชนแนวต้านพอดี ชนแนวต้านอันนี้ก็เรียกว่าจ่อ break high นะครับ จ่อ break high อันนี้เป็น time frame รายเดือนนะ จ่อ break high ตรงนี้นะครับ แนวรับ ล่าง74สตางค์ครับ74สตางค์นะ แนวต้านบน1บาท28สตางค์ ตอนนี้อยู่แนวต้าน104ก็คืออยู่ตรงนี้สะสมเพื่อที่จะดันทะลุแนวต้านนะครับไปที่ 1.28 อันนี้คือชีวาครับ เดี๋ยวผม ไปดูขอเวลาขั้นเวลานิดนึงทำไมมัน ช้าเพราะ eFin นะ โอเคครับ เดี๋ยวปิด eFin แป๊บนึงนะครับ โอเค ต่อครับ ตัวต่อไปสกีครับ สกีฐานบน 2 บาท 38 สตังค์ฐานล่าง 36 สตังค์ อันนี้วัดฟีโบเรียบร้อยนะครับ ดูตามนี้เลย ไปดูผลประกอบการของเขา ว่าเป็นไงบ้าง ผู้ถือหุ้น ของสกี ผู้ถือหุ้นเป็นบุคคลนะครับ สุเมธโชติเมธา 31 แล้วก็ 2 คน บวกกันนี่ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ละ ไปดูงบการเงิน 1,610.56 ล้าน หนี้สิน 600 ล้าน มีเงินบริหาร 1,000 ล้าน ค่า PE 44.14 ดูปันผล ปันผล วันที่ 12 พฤษภา ที่ 0.150 มีปันผลทุกตัวแหละครับ ตัวที่สแกนมา แต่อยากให้รู้จำนวนว่าเท่าไหร่ กลับไปดูแนวรับแนวต้าน ปัจจุบันเขาราคา1บาท18 สตางค์1บาทแนวรับตรงนี้นะครับ1บาท13 สตางค์แนวต้าน1บาท37 สตางค์ แต่เขาติด cash balance อยู่นะ สิ้นเดือนกรกฎาก็น่าจะพ้นทีหนึ่งนะครับ ของสกี ตัวต่อไปครับ GPI ฐานราคา2บาท22 สตางค์ครับ ฐานบนคือตรงนี้3บาท82 สตางค์ตกลงมา ฐานล่าง1บาท2 สตางค์ กลับตัวช่วง กุมภาปี 21 ปีนี้นะครับกลับตัวดันขึ้นไปสูงสุด ไปดูผลประกอบการแล้วค่อยกลับมาดูแนวรับแนวต้านนะ ของ GPI ผู้ถือหุ้นรายใหญ่เป็นบุคคลนะครับ เอี่ยมสำเนา 30 บวก 12 บวก 12 เป็น 50 กว่า 60 50 กว่า 54 54 55 ตระกูลเดียว งบการเงิน ไตรมาส 164 1,085.19 หนี้สิน 268 ไปดู ปันผลวันที่ 27 เมษายน 0.05 กลับไปดูแนวรับแนวต้าน ราคา 2 บาท 22 สตางค์อยู่ในแกปไหน 2 บาท 22 แนวรับ 2 บาท 8 สตางค์ แนวต้าน 2 บาท 42 สตางค์ นี้นะครับ อันนี้คือ GPI นะ ทั้งหมดเป็นหุ้นขาขึ้นหมดเลยนะ ที่ผมเลือกมา ตัวต่อไป Color ราคา 2 บาท 36 สตางค์นะครับ Color นี่ย่อลงมาปรับฐาน ย่อถึง 12 สตางค์ ไปดูฐานบนเขา2 บาท 74แสดงว่าอันนี้2 บาท 74นะครับ ฐานบน แนวต้านบนนะครับ ฐานบนฐานล่าง 78 สตางค์ ฐานล่าง 78 สตางค์แล้วก็ ไปดูงบการเงิน งบการเงินของเขา Color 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 ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ เป็นบริษัทนะครับ บริษัท VIV Intercam จำกัด 20% เป็นบริษัท แล้วก็สาลี่อุตสาหกรรมจำกัด สาลี่เหรอ งบการเงิน 1,252 ล้าน หนี้สิน 457.32 มีเงินบริหาร ประมาณ 700-800 ล้าน ไปดู ปันผล วันที่ 25 พฤษภา 0.05 นะ นี่ปันผล กลับไปดูแนวรับแนวต้านของ Color 236 236 ก็จะอยู่ที่ ดูตามฟีโบนะ แนวรับ2บาท26สตางค์ แนวต้าน2บาท72สตางค์ครับ อันนี้คือ Color ตัวต่อไป AKP เดี๋ยวก่อนจะไปดู AKP ผมขอคั่นรายการนิดนึงผมสงสัย สาลี สงสัยไอ้ผู้ถือหุ้นของ อันเนี้ย เนี่ย เจอเลย นะครับ เป็นบริษัทเดียวกันนะ VIV Intercam เนี่ยครับบริษัทเดียวกันสาลี่กับ Color เป็นบริษัทเดียวกันคนถือหุ้นนะ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง ที่สงสัย ไปดู SLP บริษัทเดียวกันไหมเนี่ยครับ นี่คือ <coughs> บริษัทสาลี่อุตสาหกรรมแล้วก็เนี่ย VIV Intercam เนี่ย แสดงว่า3บริษัทเนี่ยเป็นเจ้าเดียวกันนะครับ ก็คือ Color สาลี่แล้วก็ อันนี้ตะกี้อะไร SLP 3บริษัทนี้เป็นเจ้าเดียวกันนะครับเนี่ย SLP สาลี่ Printing เนี่ย เจ้าเดียวกัน กลับมา AKP ครับฐานบนของ AKP นะ 5.505 บาทนะ ฐานล่าง 56 สตางค์ ตอนนี้กำลังไต่ขึ้นไปเป็นเทรนขาขึ้น เทรนขาขึ้นตั้งแต่ เดือนธันวา20นะครับไต่ขึ้นไปเรื่อยๆตามผลประกอบการ ไปดูข้อมูลของ AKP ใช่ไหม AKP ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ บริษัท Better World Green จำกัด 51.18 เป็นบริษัทนะครับ งบการเงิน 704 ล้าน หนี้สิน 135 ล้าน เป็นบริษัทขนาดย่อมไม่ถือว่าใหญ่ ค่า PE 13.90 พวกนี้ไปดูเองนะครับ ปันผล 25 พฤษภา 21 0.0230 อันนี้ปันผลนะ อ้าว กลับไปที่ แนวรับแนวต้าน 193 ของ AKP นะครับ 193 ก็จะเป็นแนวรับ ตรงนี้ 1.72584 นี่แนวรับนะครับ แนวต้าน 2.44708 อันนี้โปรแกรมวัดให้เลยครับ ไม่ต้องวาด สบาย ตัวต่อไป พีรพัฒน์ ย่อลงมานิดนึงให้ดูก่อน เล็กไปเพื่อนดูไม่เห็น พีรพัฒน์ฐานบน1บาท96 สตางค์ ฐานล่าง1บาท16 สตางค์ นี่นะครับ เริ่ม เปิดวันที่1ตุลา20นะครับ ไปดูผลประกอบการของ พีรพัฒน์ตอนแรกผมอ่านเป็นประพัฒน์นะ แต่ไปดูชื่อบริษัทเขาเป็น พีรพัฒน์ เนี่ยครับพีรพัฒน์เทคโนโลยี ผู้ถือหุ้นรายใหญ่เป็น เกตนุติ เป็นบุคคลนะครับผู้ถือหุ้นรายใหญ่ งบการเงิน 1,074.22 ล้าน หนี้สิน 574.10 ค่า PE ไม่มี ไปดู ปันผลครั้งแรก 24 พฤษภา 21 0.02 เพิ่งปันผลนะ ครั้งแรกแสดงว่าบริษัทเพิ่งเปิดตุลาเนาะ กลับไปดู แนวรับแนวต้านตอนนี้ 1.75 1.75 ก็จะ เป็นตรงนี้ แนวรับ 1.65 แนวต้าน 1.79 แสดงว่าจ่อ break high จ่อ break high นะครับ ก็ตอนนี้มาอยู่ที่ 1.79 1.75 แล้วเตรียมจะขึ้นไปที่ 1.79 ถ้าทะลุ 1.79 จะไปที่แนวต้านใหม่ 1.96 ตรงนี้นะครับ 1.96 อันนี้พีรพัฒน์ครับ ตัวต่อไป TNPC โอ้โห 7.10498 ราคา 2 บาท 58 สตางค์ ฐานบนของเขาคือ 4 บาท 98 ฐานล่าง 52 โอ้แกปห่างมากเลย ไปดูผลประกอบการ ของ TNPC ผู้ถือหุ้น เป็นธนาคารกรุงเทพครับ นี่เป็นไงล่ะ BLS คุมเองเลยครับ ไปดูงบการเงิน 991 ล้าน หนี้สิน 525.64 เป็นบริษัทขนาดย่อม ค่า PE 9.18 ปันผลวันที่ 21 พฤษภาคม 21 ที่ 0.125 ต่อหุ้นนะ กลับไปดูแนวรับแนวต้านของเขา TNPC เพิ่งดันตัวขึ้นวันที่ 1 มีนา 21 นะครับ เดือนมีนา ตอนนี้ 258 258 258 แนวรับปัจจุบันนะครับ 2.22593 แนวต้านปัจจุบัน 2.75 28 นี่ผมอ่านไม่หมดนะ ฝากพิจารณาครับ TNPC ตัวต่อไปตัวสุดท้าย UKEM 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 ฐานบน2บาท60 สตางค์ ข้างบนนะเนี่ยเพิ่งดันตัว สูงสุดแล้วตรงนี้ คือ high ครับ all time high แล้วครับตอนนี้ ฐานล่าง31 สตางค์ ฐานล่างตรงนี้ครับ31 สตางค์อยู่ตรงนี้นะ ไปดูข้อมูลของเขา ข้อมูลของ UKEM UKEM ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ สุวรรณภาษี24 9 6 ตระกูลเดียวกันหมดนะครับแล้วก็มีบริษัท ยูเนียน ตรงนี้ ถือหุ้นด้วย ไปดูงบการเงิน 2,135 ล้านหนี้สินรวม 876.40 ล้าน ค่า PE 27.23 ปันผล 20 พฤษภา 21 ที่ 0.0550 ต่อหุ้น ถือว่าให้เยอะ แนวรับตอนนี้260นะ แนวรับ 2.05956 แนวต้านตัวนี้แหละครับ260นี่แหละ ก็คือเป็น all time high ไม่มีแนวต้าน ฝากพิจารณาครับ ก็ขอขอบคุณน้อง ที่เป็น FC นะครับที่ นำเสนอแนวคิด น้องถ้าจำไม่ผิดก็น้องโดราเอมอนนะครับหุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับ